สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ช่อง Roam in Austria นะคะ วันนี้พามา ชมวิวที่หาดเจ้าสำราญค่ะ อากาศดีอีกแล้วนะคะ พามาเจอกันที่ทะเล ไม่ไกลจากกรุงเทพเลยค่ะ วันนี้ไม่มีแดด คนค่อนข้างหนาตานะคะ เพราะว่าเป็นวันหยุดยาวค่ะ ไปพาคุณแม่และก็พี่ๆขับรถมาเที่ยวกันที่นี่นะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวที่นี่ค่ะ แต่ช่วงนี้อาจจะมี ลมมรสุมบ้างนะคะ เพราะว่า เราได้รับอิทธิพลพายุเข้า แต่ว่า ก็ถือว่า ถ้าได้เที่ยวช่วงนี้ค่ะ ก็จะ อากาศดีกว่า ทุกครั้งเนาะเพราะว่าบ้านเราไม่มีแดดก็จะดีอะค่ะ เพราะว่าบ้านเราร้อนมากเนาะ ห่างหายกันไปนานเลยค่ะ ไม่ได้อัพคลิปเลย เพราะว่ายุ่งๆอยู่เนาะ แต่ก็ ไม่ลืมเอามาฝากเพื่อนๆค่ะ อีกจะซูมให้ดูนะคะ วันนี้คลื่น ไม่สูงมากแต่ว่า ลมทะเล กำลังดีค่ะคลื่นทะเลไม่สูงมาก ฝนตกไปแล้วนะคะ ช่วงเช้านี้เนาะ ฝนตกแล้ว ให้ทุกคนพาเที่ยวกันนะคะที่นี่ หาดเจ้าสำราญจังหวัดเพชรบุรีค่ะ นี่นะคะเขาก็จะทำสันเขื่อนกั้นไว้นะคะ เพื่อกันน้ำทะเลเสาะชายฝั่งค่ะ ชายหาดก็จะประมาณนี้นะคะ ข้างหลังก็จะมีของขายนะคะ ของขาย มีที่จอดรถค่ะ แต่ก็ต้องหานิดนึง เพราะว่าช่วงหยุดยาวนี่คนจะเยอะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวแล้วก็ family เนาะ มาเที่ยวกัน นะคะ ที่จังหวัดเพชรบุรีค่ะหาดเจ้าสำราญเนาะ